สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง AMN-lover ช่องคนชอบรีวิวอันนี้อ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องรักวัยใสหรือว่าภาษาอังกฤษ Blue Box นะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าอืมรักใสๆเนี่ยในมัธยมนะครับ ไม่มีดราม่า นางเอกพระเอกเนี่ยชอบนางเอกนะครับ แต่แต่ว่านางเอกก็เหมือนจะชอบพระเอกเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่วันนึงนางเอกอ่ะเนื่องจากพ่อแม่ต้อง ไปต่างประเทศก็เลยเออนางเอกก็เลยขออยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าชอบอยากอยู่ที่นี่ต่อนะครับ ก็เลยมาอยู่ แล้วก็เนื่องจากพ่อแม่ของทั้งสองคนรู้จักกัน นางเอกก็เลยมาอยู่บ้านเดียวกับพระเอกนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมชอบมากเลยนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือคลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับก็คือ เอ่อ นะคิดอยู่นึงคิดอะไรอ่ะเอาเป็นมังงะใหม่ไม่แพ้เรื่องเก่าแล้วกันนะครับ โดยเกณฑ์ก็คือจะเป็นมังงะที่มีแค่เอ่อหนึ่งถึงเอ่อตอนนี้ยังออกแค่หนึ่งถึงสองเล่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วกันนะครับ คือของต่างประเทศอาจจะออกมาหลายเล่มแล้ว แต่ว่าในประเทศไทยยังมีแค่เล่มเดียวอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นมังงะใหม่แล้วกันนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสนุกดีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังออกได้แค่เล่มเดียวอยู่นะ แต่ว่าเห็นว่าปกเนี่ยมันจะเป็นปกมันมีสีเพี้ยนด้วยนะ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือทำไมคุณภาพมัน drop ขนาดนี้นะ คือมันก็ไม่ควรจะเอาของเอ่อหลุด คิว ซี มานะ อ่ามาขายนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มายอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมเรียกว่าอะไรดีอะครับ คือผมซื้อมาอ่านนะ ผมไม่ได้แบบเน้นสะสมขนาดนั้นนะ ถามว่าผมสะสมไหมผมสะสมนะ ผมซื้อเซต limited ซื้อนู่นซื้อนี่มานะ แต่ว่าคืออันเนี้ยมันก็เป็นปกแค่ปกธรรมดา ถ้าเกิดสมมติปกพิเศษเราจ่ายเงิน extra แต่ว่าเราได้เราได้ของมาแบบว่าเราสีเพี้ยนตกไม่ตรงเอ่อเอ่อ ปกไม่ตรงเอ่อเหมือนกับที่เหมือนกับในแบบอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คือสมควรโดนด่านะ แต่สำหรับนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะ เพราะมันก็โอเคนะ ไม่ได้แย่มากนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายลายเส้นของเนื้อเรื่องกันก่อนนะ คือลายเส้นก็จะแบบว่า เอ่อมีแสงเงานะ เป็นแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเงาเงาหน่อยนะ คือแต่ว่าก็แบบว่าก็โอเคนะ คือ แบบว่ามันจะดูเรื่องอะไรอะเอากีฬานิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ แขนหายไปเนี่ย อ๋อเปล่านะ มันก็แบบว่าเร็วๆไง มันก็เลยแบบทำแบบฟุบฟุบฟับฟับไงเออประมาณนี้นะ ก็เป็นเรื่องที่ผมแนะนำนะ เป็นเป็นแนว love comedy นะครับเอ่อพระเอกเป็นเอ่อนักกีฬาแบดนะครับ ส่วนนางเอกเป็นนักกีฬาบาสนะครับ ซึ่งเห็นว่านางเอกนี่ก็เก่งกันแล้วก็ฮอตด้วยนะครับ เอ่อพระเอกก็ธรรมดานะ แต่ว่าผมว่าในเรื่องนี้นางเอกก็สวยอยู่ระดับหนึ่งนะครับ พระเอกก็หน้าตาโอเคนะ อ่าแต่ว่าก็ ก็เป็นเรื่องที่สนุกนะ สามารถหาอ่านฟรีได้ที่มังงะพลัสเลยนะครับ ผมไม่รู้มันมีลิงก์หรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมังงะเว็บให้แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมเอ่อถ้าใครอ่านได้ก็ไปอ่านนะครับ ถ้าเกิดใครอ่านไม่สามารถอ่านได้ก็ลองใช้ Google Translate ดูแล้วกันนะครับ หาถ้าเกิดยังทำไม่ได้ก็ รอเล่มต่อมาแล้วกันนะครับ เล่มนึงก็จะประมาณ เก้าสิบห้า บาทนะ แต่ว่าผมซื้อในบุ๊กเอ่อบุ๊กเฟนแถวบ้านนะ ก็จะตกเล่มละ แปดสิบ กว่าบาทนะ ก็โอเคอยู่นะ ก็ยังดีกว่าร้อยเล่มละร้อยกว่าบาทอะ <laughs> อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากลองอ่านเป็นแนวรักใสๆนะครับวัยโรงเรียนนะครับ ไม่มีดราม่านะครับ แต่ว่ารู้สึกเห็นว่าเอ่อ มี spoil มีคน spoil มานะว่าแบบว่ามีมีคู่แข่งนางเอกนะ หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่คู่แข่งนางเอกดิ เรียกว่า <coughs> อยากอยากได้เอออยากได้พระเอกนะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พระเอกอะพระเอกก็จีบนางเอกอยู่นะ ก็คือเห็นเห็นปุ๊บแล้วก็คือแบบว่าปิ๊งเลยอะชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเออเหมือนชื่อเรื่องนะครับ กล่องรักวัยใสนะ มันแบบว่าเออวัยรักของวัยเอ่อวัยวัยใสๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่สนุกดีนะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นางเอกก็คือชื่อจินเอ่อจินัตสึนะ ชื่อมันก็คล้ายๆอนิเมะเรื่องหนึ่งนะ เรื่องอะไรวะ เออ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่ะมันไม่เป็นไรนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันเนี้ย นี่ อืม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเรื่องจะจบยังไงนะ หรือเป็นยังไงนะนี่คือหลายหลายเรื่องถ้าเกิดเป็นของชูเอชะนะ สามารถอ่านฟรีได้ที่มังงะพลัสนะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ โอเค งั้นผมก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม กดติดตามเพจของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ